คือ ที่เขาไปซื้อที่แล้วก็ ทำสวนอยู่ที่ไอ้ ไอ้ พื้นที่สีคิ้วนะครับที่ ติดกับแปลงที่เราทำแปลงสาธิตไปแก้ปัญหา ไอ้ทุเรียนนะครับก็พอดี เขามาจากกรุงเทพ ทุกเสาร์อาทิตย์เขาจะเข้ามา แล้วเขาเขาได้ยินข่าวเขาก็บอกว่าเออ ว่ามี เกษตรจะมาเทคนิค ต่างๆกับเกี่ยวกับทุเรียนที่พวกทุเรียนตายทุเรียนโทรม ท่านจะมาสาธิตการปลูกด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์เทคนิคการใช้ต่างๆเนี่ย ก็เขาก็มามากันสองเจ้าครับ อ่าก็เจ้าหนึ่งก็เป็น เจ้าที่ปลูกไปแล้วนะครับนายธนาคารอยู่ที่จังหวัดนนท์นะครับ ก็ปลูกไปแล้วบอกว่าผมปลูกผมซื้อมาต้นละห้าพัน ครับทุเรียนต้นละห้าพันซื้อมาห้าสิบต้นนะครับก็ปลูก ครับปลูกเขาบอกว่าเอาลงดินแล้วก็ปีเดียวปีสองมาก็ออกผลเลย ก็เป็นยังไงครับตอนนี้ตายหมดแล้วไม่มีเหลือสักต้น เนี่ยก็สิ่งที่เราได้ยินใหม่ๆมา ก็เขาบอกว่ามันมีทั้งต้นละเป็นหมื่นต้นละแปดพันต้นละห้าพันสองพันขึ้น กลุ่มนี้ที่ว่าเขาจะบอกว่าลงดินแล้วก็ ดูแลหนึ่งปีปีที่สองมาก็คือเก็บผลผลิตเลย ก็เพิ่งได้เพิ่งได้ยินนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทำแล้ว คือว่า หมดหมดหวังสิ้นหวังแล้วนะก็เลยมาคุยกัน คุยกันเมื่อวานเนี่ยเขาก็มาดูผมปลูกนะครับปลูกแบบไหนยังไงนะครับ เขาก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนั้นก็ สวนต่อไปเป็นสวนผมนะ คือ คือเราเขาอยากจะให้เราสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราก็อธิบายผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแหละ สาธิตให้เขาดูว่าแร่เราเนี่ย มันเป็นแร่จริง ครับเพราะว่าแร่มาจากไหนนะครับ คนที่ทำแร่เนี่ยคือคนเจ้าของเมืองแร่แล้วก็มีโรงงานผลิตภัณฑ์ ที่มีแร่สี่ สี่แร่ธาตุอยู่ในกระสอบที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เป็นธาตุอาหาร ที่จะให้ ที่เคยปลูกมาก็ใช้ตัวนี้แล้วก็รอด แล้วก็แล้วก็มีแปลงที่เป็นสมาชิกเรา อ่าทั่วไทย เขาก็ยิ่งมีความสนใจที่เนี่ยเอาอย่างนั้นก็มาทำผมก่อนนะ อ่า มันก็เป็นที่เราจะขยายงานนะครับว่า ถ้าทั้งที่เราไปแปลงแปลงที่จะเราไปแก้นั่นก็เป็นแปลงที่เราจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ของภาคภูมิเราของทีมงานเรานะครับที่ที่ที่เราจะทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเขามีหลากหลายนะครับที่เราปลูกไปแล้วเขาลง ลงไปแล้วมีทุเรียนห้าปี มีห้าปีสี่ปีแปดปีเนี่ยมีแล้วก็มีอะโวคาโดมี ละมุดมีอะไรมีคือสามารถที่จะเป็น เอาผลิตภัณฑ์เราลงไปแก้ให้เขานะครับคือ เอ่อเคยไม่ออกดอกออกผลเคยไม่อะไรเนี่ย ถ้าใช้ของเรานี่ ทั้งทั้งที่มันเป็นมันเนี่ยเนี่ยมันจะออกดอกให้เห็นเลยผมเคยไปแก้ที่ อำเภอเขาฉกรรจ์ สระแก้วเนี่ยครับ ทางปราจีนทางอะไรนะครับทับทิมเนี่ยเขาปลูกมาเจ็ดปีแล้ว งามแต่ไม่เคยมีดอกนะครับ ใส่แร่ของเราเข้าไปเนี่ยสีพ่นเข้าไปเนี่ยครับ ก็ไม่ถึงสิบห้าวันครับจะมีดอกออกมา จากที่จังๆหยิบใบหยิกใบงอเนี่ยก็ เอ่อ ก็แตกยอดนะครับแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีมีมีช่อดอกเกิดขึ้น มันก็เกิดเกินเกิดข้อแตกต่างนะครับ มันก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ยมันมีครับ มันมีแล้วมันก็เลยเป็นเป็นการที่ เอ่อความจำเขาเนี่ยมันจำแม่นครับเพราะว่าถ้าว่าของเราดีเนี่ยเขาจำไม่ลืม ทั้งทั้งที่เราไม่เคยไปจากนั้นมาก็นานแล้วไม่ได้ไปนะครับ เขายังคิดถึงเราอยู่ อ่าเขายังถามหาเรานะครับว่าเออเมื่อไหร่จะลงมาเมื่อไหร่จะลงมาแก้ให้หน่อย อ่าใช้ตัวอื่นก็มันมันไม่เหมือนที่ท่านมาทำให้ดูใช้ของท่านเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันเอ่อคำว่าดีเนี่ยมันมันจะจำไม่ลืมครับ เขาจะไม่ลืมเรานะครับว่าเออ ท่านท่านอะไรมาเนี่ยดีหมด ให้ท่านเอามาเนี่ยผมเอาหมด เหมือนคณะครูที่เอ่อที่ชัยภูมิครับ ผมไปทำมาสำเร็จนะ ท่านก็บอกว่าท่านเอามาเลย เอาอะไรมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยากำจัดวัชพืชอะไรมาเนี่ย ถ้าท่านเอามาเนี่ยผมซื้อหมด มันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเราเริ่มต้นดี อ่าอย่างยางพาราเนี่ย ยางที่เดินคำความเคารพมันทุกวันทุกปี สามปีสี่ปีผ่านมาเนี่ยเราไปแก้เขาแล้วก็เขาได้กรีดเขาได้ใช้ตลอดเนี่ย เนี่ยมันมันมันเลยเป็นเป็นการที่จุดประกายของเรานะครับหนึ่งเขาจะเชื่อมั่นตัวคนก่อน รับรองถ้าคนดีเนี่ยรับรองไม่เอาไม่เอาของที่ ไอ้มาต้มมาอะไรเนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างท่านเอามาผมซื้อหมด นี่มันก็ได้รับคำพูดจากสมาชิกที่เขา ใช้กับเราแล้วเขาใช้แล้วมันได้ผลครับ ดีมันต้องดีตลอดครับไม่ใช่ว่าเออแก้หน้ายางเนี่ย แก้ได้สองอาทิตย์หายนี่มีครับออกแต่ว่าไม่ไม่ตลอดนะครับ ทำไงล่ะเขาจะได้ออกตลอด มันเราต้องใช้เทคนิคต่อยอดให้เขา นะครับเหมือนไม้ผลเนี่ยแหละครับเราจะแก้แบบไหน อย่างที่มันโทรมมากมันเปื่อยกระทันหันเนี่ยครับโดน ยูเรีย โดนปุ๋ยสูตร แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์บวกกันสามสูตรแล้วก็ใส่ เหมือนคนกินกินสารพิษนะครับ ทำไงเราจะล้างท้องท่าน ไปหาหมอทันไหมเนี่ย มันต้องระยะกระชั้นชิดนะครับต้องเราต้องแก้ถึงขนาดที่ว่าล้างรากล้างโคนนะครับ เนี่ มันเทคนิคมันเป็นอย่างนั้นครับที่จะสามารถเหมือนกันกับหมอกับคนนี่แหละครับ เราเป็นท้องร่วงเรากินสารพิษเข้าไปในท้อง เขาจะแก้ยังไงถึงจะทัน ถ้าล่าช้าก็ เราก็ต้องไอ้ ทนสารพิษไม่ไหว เนี่ยก็ประมาณนั้นพืชเหมือนกันครับถ้าเราแก้ทันเนี่ยก็ทันไม่ทันก็คือเรียบร้อยคือกันครับ ก็เป็นความรู้ใหม่เป็นความสิ่งที่ดีได้ยินนะครับได้ยินจากสมาชิกใหม่ว่า อ่าเขาก็บอกผมว่า ต้นละห้าพันเนี่ย ท่านเอาลงดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรดูแลมันเนี่ยภายในหนึ่งปีปีที่ต่อไปเนี่ยท่านจะเก็บผลเลยออกผลผลิต นี่ผลกระทบก็เกษตรกรก็ ยืนยันว่า ของเราเนี่ย ถ้าแก้ได้ในแปลงนี้เนี่ยในสวนนี่นะครับ ท่านไม่ต้องห่วงเขาว่า มันจะลามไปหลายจังหวัดอยู่แค่ว่าเพราะว่าสมาชิกเขานี่มี ทั่วทั่วไทยเพราะว่าว่าสมาชิกกลุ่มที่ทางไอ้คนที่ไอ้ทำงานนี้ก็เป็นนายธนาคารธกสครับ ก็ก็ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ก็ ภูมิใจนะครับที่ลงไปพื้นที่แล้วก็มีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์ของภาคภูมิ พี อาร์ พี อ่าตราม้าคู่เรานะครับลงพื้นที่เพราะเพื่อจะได้ไปแก้ปัญหาจริง ทำจริงเข้าถึงลงมือทำจริงเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นกับ ภาคภูมิ พี อาร์ พี เรานะครับ ก็ ก็จะ ทำแล้วก็จะ ประสานงานกับทีมงานเรานะครับ ที่อยากจะอยู่ใกล้ๆผ่านไปผ่านมาอยากจะร่วมงานกันมีโอกาสนะครับ ผมว่าอยากจะให้พวกเราไปคุยกันแล้วก็ทำไปด้วยนะครับ เพราะว่ามัน การที่สังเกตพืชนี่มัน มันคุยไม่ได้หรอกครับ มันต้องเห็นกับตาเรา นะครับร่วงขนาดไหนร่วงครึ่งต้นร่วงแต่ยอด อ่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็เราก็อยากจะให้พี่น้องเราไปศึกษาอย่างถ่องแท้นะครับ เพราะว่าเราวิจัยวิจัยโรคนี่มัน มัน ไม่เหมือนตาเราดูด้วยก็ก็ประมาณนี้ครับอยากอยากจะเห็นเราทำแล้วก็ดู ว่าอาการมันแบบนี้เขาป่วยขนาดไหน จะแค่สิบห้าวันแล้วจะเอาอะไรต่อ เนี่ยนะครับคือคือเหมือนผู้รักษาคนเหรอครับคนท้องร่วงท้อง สารพิษเนี่ยล้างท้องแล้วก็ ต่อไปเขาก็กินยาบำรุง กินยาแก้ยาบำรุงให้เขาฟื้นขึ้นมาเพราะว่าไอ้พวกเนี่ยอาการแบบนี้เหนื่อยถ้าเอาไม่ทันก็คือเสียชีวิต พืชเหมือนกันครับ ถ้าเราล้างไม่ทันเนี่ยก็ คือกันครับ ก็ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ก็เรียนเชิญพี่น้องในห้องเรานะครับ ผู้ที่สนใจก็ผ่านไปผ่านมาก็ค่อยประสานกันแล้วก็แวะ ชมนะครับมีโอกาสก็แวะชมนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับก็จะได้เกิดขึ้นทุกท่านให้เข้าใจเท่าเทียมกัน ก็ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ ขอบคุณ พี อาร์ พี ขอบคุณภาคภูมิที่มีโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ขอบคุณท่านประธาน ที่เปิดโอกาสให้นำโครงการดีๆไปสู่เกษตรกรนำไปแก้ ให้สมกับว่าแก้คนป่วยดินป่วย ที่จะเกิดขึ้น อย่างคุมทุกตารางนิ้วทุกพิกัดในพื้นที่นะครับ ขอบคุณมากครับ ให้ทุกท่านในห้อง เช้านี้มีความสุขนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยมีความสุขครับ ขอบคุณมากครับ ขอขึ้นไมค์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้อำนวยการภาคค่ะ ท่านร้อยตรี จรูญดอกบัวนะคะ ท่านก็เป็น คุณหมอนะผ่าตัดพืชนะคะ ท่านก็เป็น นักปฏิบัตินะคะ ตัวจริงค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ทำงานทางด้านผ่าตัดพืชนะคะ มาโดยตลอดค่ะนะคะ จะเป็นกลุ่มชนิดพืช ใดก็ตามนะ ท่านเอาอยู่หมด <laughs> นะ ตัวเองก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้นะคะ ก็ในเรื่องของการแก้แก้ไขปัญหานะคะ ยางนะ ยางไตนึ่งนะคะ ก็ได้รับนะคะ เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับในการ ดูแลนะ กลุ่มพืช ในเรื่องของสวนยางนะคะ ก็เอาอยู่อย่างที่บอกไปค่ะ ก็ เป็น เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ตอนนี้ท่านเองมีโปรเจกต์นะ ทางด้าน จังหวัด ราชบุรี ราชบุรีนะคะ แล้วก็มีที่บางใหญ่ใช่ไหมคะ ล่าสุดก็ที่สีคิ้วนะคะ ที่สีคิ้วนะ ที่ท่านได้บอกเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็เข้าไปดูแลในเรื่องของสวนทุเรียน ด้วยนะคะ ที่ ที่มีปัญหา ค่ะ ตัว ขอบพระคุณท่านค่ะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะ ที่ได้มามอบนะคะ เรื่องราวดีๆในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณที่ท่านแบ่งปันนะคะ ค่ะ ก็ในเรื่องของโครงการของเราอะนะคะ ก็มีชื่อโครงการว่าโครงการสินเชื่อเพื่อเกษตรกรเครดิตสินค้าทางการเกษตรแบบแบ่งจ่ายนะคะ ด้วยตัวโรงงานเองนะคะ ที่มีเหมืองแร่นะคะ มีวัตถุดิบนะ เยอะฮะ ใช้อีกสามชั่วอายุคนก็ไม่หมดนะคะ เรามีแร่ฮะ มีแร่ธรรมชาตินะคะ แร่ธรรมชาติเยอะ มีวัตถุดิบเยอะ